มาทางนี้ รถมานะ โอ้โห รถมาเยอะแยะเลย เร็วเร็ว มาทางนี้ รถเยอะ อ่ะ มานี่ มานี่ มาทางนี้เลย อ่ะ นี่ เอาขึ้นมาบนนี้อีก มันทำไมเป็นหมางี้วะไอ้ตัวนี้ ยัง มันบอกให้ไปกินอ่ะ มึงรู้แล้วว่ามึงต้องกินโล่งๆอ่ะ แต่มันตรงนี้ไม่ได้ รถเยอะ มาตรงนี้ มา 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 อ่ะ ให้ปุ๊บคาบขึ้นถนนปั๊บทุกทีเลยอ่ะ มาแล้วเร็วๆ รถวิ่งเขาก็ไม่สนใจมึงหรอกนะ ขายอะไรอีกอะ ขายอะไร
ขายเฉาก๊วย
ขายเฉาก๊วยอีกแล้ว
ลดความดันโลหิตสูง แก้ข้ออักเสบ
แม่ไปแล้วนะ ฝนมาแล้ว อ้าว เขาบอกไปแล้วนะ ดู ไม่เอา อย่าเอาอีก โอ้ ถ้าเราจะกินอะไรคนเดียวทุกวันสองถุงเนี่ย นู่นนู่นนู่น ไอ้นู่นมาอีกแล้ว รถมาเห็นไหมน่ะ รถมา เนี่ย รถมา อะไรเนี่ย ฮะ เห็นไหมรถมานู่นน่ะ อย่า อย่านะ อย่ากัดน้องนะ อือหือ ดึงกับมือกับไม้เลย ไปอยู่ไหนมาเนี่ย กี่วันกี่คืน หือ ตายแล้ว ไปไหน เร็ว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  ฉลาดด้วยนะ ดูนะ ไปไปเร็วเร็ว รถมา เนี่ย รถมา มาฉีกอะไรกลางถนนเนี่ย มาฉีกอะไรกลางถนน ไป มานี่ เออ กินกลางถนนได้ไงล่ะ